เคยสงสัยกันไหมครับว่าลึกๆแล้วในใจเราเนี่ย มันมีเหมือนกับแผงควบคุมลับซ่อนอยู่หรือเปล่า แผงควบคุมที่มันค่อยๆกำหนดความเป็นจริงของเราในทุกๆวันเลยนะ โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยด้วยซ้ำ
แล้วถ้าไอการตั้งค่าพื้นฐานในใจเราเนี่ย มันดันกำลังทำงานขัดขวางเป้าหมายที่เราอยากจะไปให้ถึงล่ะครับ นี่แหละคือคำถามสำคัญเลย และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ แล้วเราจะเข้าไปแฮกหรือเข้าไปเปลี่ยนการตั้งค่าที่ว่าเนี่ยได้ยังไงกัน
แนวคิดหลักที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากงานของดรเอเลียครัมครับ เป็นศาสตราจารย์จากสแตนฟอร์ดเลยนะ ท่านบอกไว้ชัดเจนเลยว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยจิตใจกับร่างกายมันไม่ใช่ของสองสิ่งที่แยกกันนะ แต่มันคือระบบเดียวกันที่ทำงานเชื่อมกันแบบ โอ้โห น่าทึ่งมาก แล้วพลังที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากการที่สองอย่างนี้ทำงานด้วยกันนี่แหละครับ
เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยนะฮะว่า mindset เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันสร้างความจริงของเราได้ยังไง แล้วก็ไปดูข้อพิสูจน์เจ๋งๆ อย่างการทดลองมิลค์เชคที่ดังมากๆ และที่สำคัญที่สุด เราจะเปลี่ยนการตั้งค่าในใจเราได้ยังไง ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย มาทำความเข้าใจคำว่า mindset กันในมุมที่มันเรียบง่ายมาก แต่ทรงพลังแบบคาดไม่ถึงเลยแหละครับ
ดรครัมให้นิยามไว้แบบนี้นะครับว่า mindset เนี่ยมันก็คือความเชื่อหลักที่มันฝังรากลึกอยู่ข้างในตัวเรา ให้ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนกับระบบปฏิบัติการในมือถือเราเลยอะครับ ที่มันทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลา คอยกำหนดว่าแอปต่างๆ จะทำงานยังไง mindset ของเราก็คือระบบปฏิบัติการของใจเราแบบนั้นเลย
ประโยคนี้สำคัญมากเลยนะครับ mindset คือการตั้งค่าของจิตใจ เพราะอะไร เพราะถ้ามันเป็นแค่การตั้งค่าเอ่อนั่นก็แปลว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถาวรถูกไหมครับ เราสามารถเข้าไปอัปเดตมันได้ เปลี่ยนแปลงมันได้ตลอดเวลา โอเค พอเรารู้แล้วว่า mindset คือการตั้งค่า คำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้การตั้งค่าในใจเนี่ย มันเปลี่ยนจากแค่ความคิดความเชื่อ ไปเป็นผลลัพธ์จริง ๆ ในชีวิตเราได้ยังไง คือมันมีกลไก สี่ อย่างครับที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง นี่แหละครับ สี่ กลไกที่ mindset ใช้สร้างโลกของเราขึ้นมา หนึ่งเลยคือความใส่ใจ คือ mindset เราเนี่ยมันเป็นเหมือนฟิลเตอร์เลยครับ คอยกรองว่าเราจะเห็นอะไร หรือมองข้ามอะไรไป สอง คืออารมณ์ อันเนี้ยเหมือนเพลงประกอบชีวิตเลยครับกำหนดโทนความรู้สึกของเราในแต่ละวัน สาม คือแรงจูงใจ ตัวนี้แหละที่คอยผลักให้เราอยากทำนู่นทำนี่ และสุดท้ายครับที่พีคสุดๆเลยคือสรีรวิทยา ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่ามันเปลี่ยนการทำงานของร่างกายเราได้จริง ๆ
มีเคสที่น่าสนใจมากครับ เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเมลิซาเธอเนี่ยกลัวการขึ้นเครื่องบินแบบสุดๆ เลยนะ กลัวมาเป็น สิบ ปี คือทุกครั้งที่จะบินเนี่ยใจจะสั่นเหงื่อแตก แต่รู้ไหมครับว่าเธอเอาชนะมันได้ยังไง แค่บอกกับตัวเองง่าย ๆ เลยว่า อ๋อ อาการพวกเนี้ยมันก็แค่การตั้งค่าเก่าในใจเราเท่านั้นแหละ โห แค่เปลี่ยนมุมมองนิดเดียว ความกลัวที่ฝังหัวมา สิบ ปีหายไปเลย ลองคิดตามดูนะครับว่า เอ๊ะ แล้วในใจเราละมีการตั้งค่าเก่าๆอะไรแบบนี้ซ่อนอยู่หรือเปล่า เอาละครับ ทีนี้มาถึงช่วงที่น่าตื่นเต้นมาก เราจะไปดูหลักฐานทางวิทยาศาสตร์กันแบบชัดๆเลย ว่าจิตใจของเราเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อร่างกายได้ลึกซึ้งขนาดไหนกันแน่
ปรากฏการณ์ที่เรียกว่ายาหลอกหรือ placebo effect เนี่ยคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ที่แค่ความเชื่อของเราเนี่ยมันเปลี่ยนชีววิทยาในร่างกายได้จริง ๆ ที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ คือมีงานวิจัยที่คนไข้ได้ยาหลอก แต่กลับมีอาการข้างเคียงเหมือนกับคนที่ได้ยาจริงทุกอย่างเลย เป๊ะๆเลยนะ ทั้งๆที่ในเม็ดยาน่ะ มันไม่มีอะไรเลยนอกจากแป้ง คิดดูสิครับ
มันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งครับเกี่ยวกับไมเกรน ที่ผมว่านะ เขาออกแบบมาได้ฉลาดมากๆ คือเป้าหมายของเขาคือต้องการจะแยกให้ออกเลยว่า ระหว่างตัวยาจริง ๆ กับความเชื่อว่ามันคือยาเนี่ย อะไรมันส่งผลมากกว่ากัน น่าสนใจใช่ไหมครับ
แล้วผลที่ออกมานะครับ โอ้โห มันน่าทึ่งมาก คือแน่นอนว่าตอนที่คนไข้ได้ยาจริง แล้วก็รู้ด้วยว่าเป็นยาจริงเนี่ย อาการปวดลดลงเยอะสุด แต่อันที่พีคสุดๆเลยคือตรงนี้ครับ ยาหลอกที่แปะป้ายว่าเป็นยาจริง กลับช่วยลดปวดได้ดีเท่ากับ ยาจริงที่แปะป้ายว่าเป็นยาหลอก มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าพลังของความเชื่อของเราเนี่ย มันมีอานุภาพพอๆกับตัวยาจริง ๆ เลยนะครับ
และแล้วก็มาถึงงานวิจัยชิ้นเอกของดรครัมครับ การทดลองที่โด่งดังมากเรื่อง Milkshake ที่จะมาให้คำตอบแบบเถียงไม่ได้เลยว่า Mindset ของเราเนี่ยมันส่งผลโดยตรงกับระบบเผาผลาญในร่างกายเราได้ยังไง
การทดลองนี้ง่ายมาก ๆ เลยนะครับ เขาให้อาสาสมัครมาดื่มมิลค์เชคสองครั้ง แต่คนละวันกันนะ ครั้งแรกเนี่ยมิลค์เชคที่ได้ดื่มจะแปะฉลากว่า Indulgent Shake แบบว่าโอ้โห หกร้อยยี่สิบ แคลอรี่ จัดเต็มอร่อยฟินสุด ๆ ส่วนอีกครั้งหนึ่งก็ได้ดื่มมิลค์เชคที่แปะฉลากว่า Sensei Shake เป็นเชคเพื่อสุขภาพแค่ ร้อยสี่สิบ แคลอรี่เท่านั้นเอง
แต่จุดหักมุมมันอยู่ตรงนี้ครับ ความจริงก็คือมิลค์เชคทั้งสองแก้วนั้นน่ะมันคือแก้วเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ มี สามร้อยห้าสิบ แคลอรี่เท่ากัน สิ่งเดียวที่ต่างกันคืออะไร คือ mindset ที่ถูกสร้างขึ้นจากฉลากบนขวด แค่นั้นเลยครับ
ทีนี้มาดูผลลัพธ์กันครับ นักวิจัยเขาไปวัดระดับฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อเกรลิน หรือที่เรียกว่าฮอร์โมนความหิวนั่นแหละ ผลปรากฏว่าตอนที่ดื่มเชคที่แปะป้ายว่าตามใจ หกร้อยยี่สิบ แคล หู ระดับฮอร์โมนความหิว ดิ่งลงฮวบเลยครับ แปลว่าร่างกายรู้สึกอิ่มและพอใจมาก แต่ตอนที่ดื่มเชคเพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบ แคล ระดับฮอร์โมนแทบไม่ลดลงเลย นี่มันแสดงเห็นชัดๆเลยนะว่า ร่างกายเราตอบสนองต่อฉลาก ไม่ใช่แคลอรี่จริง ๆ
และความแตกต่างเนี่ยมันไม่ใช่เล็กๆ น้อยๆนะครับ มันต่างกันถึง สาม เท่า ฮอร์โมนความหิวมันลดลงมากกว่าถึง สาม เท่าเลยนะ แค่เพราะเราเชื่อว่ากำลังกินของอร่อยตามใจ ร่างกายมันพอใจมากกว่าในระดับชีวภาพเลย เคยเป็นกันไหมครับ ที่กินสลัดชามใหญ่ ๆ แต่แป๊บเดียวก็หิวอีกแล้ว นี่อาจจะเป็นคำตอบของเรื่องนั้นก็ได้นะครับ
โอเค
พอเห็นแบบนี้แล้วคำถามคือ แล้วเราจะเอาความรู้พวกนี้มาปรับใช้ในชีวิตจริงได้ยังไง โดยเฉพาะกับเรื่องใกล้ตัวอย่างเรื่องการกินเนี่ยแหละครับ
พวกเราส่วนใหญ่เนี่ยมักจะติดกับดักที่เรียกว่า mindset แบบจำกัดกันครับ คือเราจะคิดว่ากินเพื่อสุขภาพเนี่ยมันต้องฝืน ต้องอดทน ต้องกินของไม่อร่อย แต่ที่มันน่าแปลกก็คือ พอเราคิดแบบนี้ปุ๊บ มันกลับส่งสัญญาณไปบอกร่างกายว่า เฮ้ย ยังขาดอยู่นะ ยังไม่อิ่ม ซึ่งมันตรงข้ามกับ mindset แบบตามใจเลยครับ ที่เน้นการมีความสุขกับสิ่งที่กิน อันนั้นน่ะจะส่งสัญญาณความพึงพอใจไปที่ร่างกายแบบเต็มๆทำให้เรารู้สึกอิ่มได้จริง ๆ
ดรคลัมสรุปไว้เลยครับว่า หัวใจสำคัญก็คือ mindset แบบตามใจเป็น mindset ที่ดีที่สุดเวลาที่คุณกิน คือการอนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขกับอาหารจริง ๆ ไม่ใช่ไปต่อต้านมัน กลายเป็นว่าวิธีนี้กลับดีต่อสุขภาพในระดับชีวภาพมากกว่าซะอีก ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ
แต่ต้องย้ำตรงนี้ก่อนนะครับว่า mindset แบบตามใจเนี่ยไม่ใช่ใบอนุญาตให้เราไปกินแต่อาหารขยะนะ ไม่ใช่เลย แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมองของเราตอนกินครับ สมมติว่าเรากำลังกินสลัด แทนที่จะนั่งฝืนกินแล้วในใจก็คิดถึงเค้ก ลองเปลี่ยนใหม่ครับ โฟกัสไปที่ความสดกรอบของผัก รสชาติหวานๆของมะเขือเทศ คือดื่มด่ำกับมันจริง ๆ นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนการตั้งค่าของจริง เพื่อให้ร่างกายได้รับสัญญาณความพอใจแบบเต็มร้อย
และสุดท้ายนะครับ สิ่งที่ทรงพลังที่สุดจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือ แม้ว่าในชีวิตเราจะมีอะไรหลายอย่างมาก ๆ ที่เราควบคุมไม่ได้ แต่อย่างน้อยการตั้งค่าในใจของเราเนี่ยมันคือสิ่งที่เราควบคุมได้ครับ เรามีอำนาจที่จะเลือกและเปลี่ยนมันได้เสมอ
ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ให้กลับไปลองคิดกันดูนะครับว่า มีการตั้งค่าอันไหนในใจเรา ที่มันอาจจะเก่าไปแล้ว และถึงเวลาที่เราจะต้องอัปเดตมันสักที เพื่อปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเราครับ